ครุฑพญานาคคนธรรพ์ เกิดมาจากอะไรคะ
มนุษย์ ทุกอย่างในโลกวิญญาณผีกองกอยผีเปรตผีกระสือผีอะไรแล้วก็ภพภูมินาคครุฑยักษ์ อะไรทั้งหมดในโลกเนี้ย มาจากมนุษย์เนี่ย มนุษย์เป็นตัวฝึก
คือฝึกฝึกให้
มนุษย์เป็นตัวตัวทำ
ฝึกให้เป็นพญานาคนั่นเหรอคะหลวงตา
โอ้โหมีความรู้สึกอยากเป็นนาค เคารพในนาค ใช่ไหมมีความศรัทธาในนาคมึงว่ายังไงกูก็ไม่สนใจเพราะกูยังนับถืออยู่ เวลาเขาตายเขาจะไปไหนเอา
เขาก็ต้องไปเป็นนาค
ถูก
เขาเป็นด้วยจิตหรือว่าเขาเป็นด้วยรูปร่างคะ
ด้วยความรู้สึก มันไม่มีรูปร่างหรอกในโลกวิญญาณ มันเป็นความรู้สึกแต่เขาสามารถจะทำให้เห็นเป็นรูปร่างได้
อื
ในโลกวิญญาณเข้าใจไหม
ม แล้วที่
ครุฑ ยักษ์นาคกุมพันหรืออะไรพวกเนี้ยเขาเป็นเทวดานะจ๊ะ
เป็นเทวดานะจ๊ะเทวดานะคะ
เขาเป็นเทวดานะ <laughs> เขาอยู่ในชั้นจาตุมนะ สมัยที่อยู่กับหลวงพ่อท่านจะให้ดูนะ นาคเนี่ยไม่ใช่มีเมืองเดียว เมืองนาคเมืองครุฑเมืองยักษ์เนี่ยมันมีหลายเมือง เมืองเล็กเมืองน้อยเมืองใหญ่อะเขาไม่ได้มีวิมานนะ เขาอยู่กันเป็นเมือง ถ้าเมืองไหนมีบุญมากก็ใหญ่แล้วเมืองใหญ่นะ โบสถ์ใหญ่ๆนั่นแหละเขาอยู่รวมกันอย่างนั้นแหละ
แล้วทำไมมนุษย์ต้องฝึกอยากเป็นนาคเป็นครุฑคะ
<laughs> ความเคยชินนะ เข้าใจไหม
ความเคยชินเพราะอยากเป็นเพราะมีอิทธิฤทธิ์มีฤทธิ์
<laughs> เคยชิน ถูก ถูก <laughs> ความเคยชินเหมือนคนสมัยที่ อยู่ที่ถ้ำตอนนี้ก็ยังมีอยู่เวลาสวดเนี่ยมันจะเลื้อยเป็นนาคเลยบางคน
อ๋อจิตเขาคิดว่าเขาอืม
ถูก อดีตเขาเข้าเนี่ยมันจะเลื้อยอ่ะบางคนเนี่ยผุบๆเลยเนี่ย
บินเลยอะค่ะผับผับผับบินเลย
<laughs> บิน บิน บินเป็นนกเลย <laughs> เข้าใจไหม
อืม คืออดีตคือเขาอยากเป็นอดีตของเขาเขาก็ฝึกพอเขาไปเขาก็ไปเป็น
ใช่ ถูก ถูก
นะคะ
แต่ถ้าเขาฝึกในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ยเขาจะไปมากกว่านั้น
และ
เขา
จะเลยไปกว่านั้นอีก
ใช่เขาอาจจะเกิด หรือไม่เกิด ที่เขาเกิดเนี่ยเขาอาจจะเป็นพระปัจเจกอธิษฐานเป็นพระปัจเจกก็ได้ อธิษฐานเป็นพระพุทธเจ้าก็ได้อธิษฐานเป็นสาวกภูมิองค์ไหนองค์หนึ่งก็ได้ หรือไม่เกิดก็ได้
อืม แล้วที่คนชอบคิดว่าตัวเองมีสายใยเป็นพญานาค เป็นลูกหลานพญานาค เป็นลูกหลานครุฑ เป็นลูกหลาน เขาเอาอะไรมาคิดคะว่าเขาเป็น อันของนนโยโทโซนะคะ
มัน
ถ้าหนูใช้คำพูดไม่เหมาะสม
มันไม่มีอดีตมันคิดไม่ออกหรอก
อ๋อ เขาก็มาจากอดีตเขาว่าเขาเคยเป็นเขาเคยเป็นลูกหลาน
ใช่ ด้วยความชอบไง ด้วยความเคยชินนะ แต่เขามาฝึกในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ยเขาเขาจะไม่ชอบอย่างเดียวเขาชอบหมดแหละ ที่เป็นเทวดาหรือครุฑหรือยักษ์หรือนาคเนี่ยสามารถจะช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิดได้ทุกภูมิ เพราะทุกภูมิทั้งหมดเนี่ยนะมนุษย์สัตว์วิญญาณเนี่ยคือมันต้องเวียนว่ายตายเกิดนั่นแหละ
อย่าง อย่างหนูเนี่ย ตาดำๆตัวดำๆเนี่ย หนู หนูก็ต้องเคยเป็น เขาบอกว่า หลายคน คือ คือมนุษย์ทั่วไปต้องผ่านการเป็นยักษ์หน้าคนธรรพ์มากันหมดจริงไหมคะ
ก็ส่วนใหญ่ก็อย่างนั้นนะแต่บางคนเป็นมานานจนลืม คือวันการว่ายตายเกิดเนี่ยมันไม่มีที่สิ้นสุดเข้าใจไหม
อืม อ๋อ เป็นนานมากแล้ว
ไม่มี โอ้โห
อืม อืม
ถ้าเราย้อนได้เนี่ยโอ้โหอะไรบางที่เรายังไม่เคยเกิดไม่เคยเกิด
อ๋อ
นรกเรายังไปมาแล้วไง
เราก็ไป
สวรรค์หรือพรหมบางคนนี่ไปประจำ
ถ้าใครชินในความรู้สึกนั้น ก็จะรู้ว่า
มีความรู้สึกนั้น
วันว่าเป็น
ใช่ แต่ถ้าใครฝึกนานๆเข้าจิตเบาจิตสบายมาจิตไม่รำคาญเนี่ยพวกนั้นมันเหนือแล้ว
เลย อืม ก็คือ
เป็นพรหมไปแล้ว ในอนาคตสามารถจะกำหนดได้จะไปเป็นอะไรก็ได้
แล้วคนที่ชินกับวันว่าฉันเป็นลูกหลานพญานาค ฉันเป็นลูกหลานครุฑ แล้วเวลาเวลาเขาไปขอหวยทำไมเขาไม่ถูกคะ
อธิษฐานดิ ตั้งสัจจะอธิษฐานนะ ถ้าหนูเคยเป็นนู่นเป็นนี่มาก็ นั่นนะ
มาแสดงให้เห็นหน่อย
ผู้ที่เป็นใหญ่ตอนนี้ พญานาคที่ใหญ่สุดๆในตอนนี้พร้อมบริวารทั้งหมดเนี่ย อธิษฐานไว้ดิ อธิษฐานให้สัมผัสยังได้เลย
อธิษฐานให้สัมผัส อธิษฐานให้รู้สึกว่า
สัมผัส สัมผัสกับเขาอ่ะ ยังได้เลยถ้าเรามา ถ้าเราเคยไง มันมีผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะ อยู่ลำปางสมัยก่อนนะ ไอ้นี่ อยากสัมผัสนาค จริงๆเลยเนี่ยเขายังมีชีวิตอยู่ตอนเนี้ยไปถามเขาได้เลย ทีนี้เขาก็ ชอบไปรับขัน อยากอยากสัมผัสนาคตามพรรคพวกมั่ง <laughs> ยังไงก็ไม่เข้า ไปรับขันก็ยังไงมันก็ไม่เข้า ก็เลยมาฝึกที่ถ้ำฝึกในถ้ำมานะ ฝึกหลายปีอ่ะเป็นปีอ่ะ สัมผัสนาคได้แล้ว เขาก็เชื่อแล้ว ตอนนี้ออกไปแล้ว เขาอยากรู้ว่านาคมีจริงไหมอะไรประมาณนั้น คือมันต้องเรียนนะ มันต้องฝึกนะ โดยเฉพาะหลวงปู่ขอลองท่านไป มันไม่ยากหรอกพิสูจน์ได้นะ
เพราะเพราะคนที่ชอบเรื่องนาคเรื่องครุฑเขาก็จะเชื่อว่านาคมีสมบัติมากมายอะไรอย่างนี้เปล่าคะเพราะหนูหนูเคยเลยเคยแบบว่าถ้าจะฟังเรื่องนี้ก็จะฟังแต่เรื่อง
ก็ถูกนะ
อยากได้สมบัติอะค่ะอันนี้ต้องต้องว่าอยากได้สมบัติของนาคผมก็เอ๊ะจริงๆแล้วที่เขากำลังอยากได้สัมผัสนาคอยากรู้นาคเขาอยากได้สมบัติหรือว่าเขาอยากจะรู้อดีตของเขาอะ
จริงๆนะสมบัติของนาคนะเขาเฝ้าให้ให้จักรพรรดิให้ผู้มีบุญ
อ๋อไม่ใช่ของไม่ใช่ของนาค
เข้าใจไหม เขาเฝ้านะ
เขามีแค่หน้าที่เฝ้า
ถูก
ทุกคนฟังนะคะมีหน้าที่เฝ้านะคะ
เขาก็อยู่ด้วยบุญของเขาอ่ะ บารมีของเขาที่สร้างในมนุษย์นี่แหละ แต่บางอย่างเขาทำให้ได้เพราะมนุษย์คนนั้นไปขอเนี่ยตัวเองมีอยู่แล้ว
คือตัวของมนุษย์
ใช่
มีอยู่แล้วคือคือมนุษย์ถึงไม่ได้ไปขอนาค
เออ เออ
ไปขอใครก็ได้แหละ
ถูกต้องมีอยู่แล้ว
<laughs> เพราะว่าเขามีของเขาเองอ๋อสาธุหนูเข้าใจแล้ว
ถูก มันก็ขอได้ง่ายหน่อย
เหมือนกับว่าไปบนแต่จริงๆไม่ต้องเอาของไปให้หรอกไปขอตัวเองก็ได้อยู่แล้วเพราะทำบุญไว้
ไปบนเขาแต่จะต้อง
อ่า
ต้องให้อะไรเขา
อืม
ถ้าเขามีเขาก็ให้ได้
ได้อืม
ก็เหมือนมนุษย์นี่แหละ ใครมาขอถ้าเรามีเราก็ให้ใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเราอยากให้พวกนาคพวกครุฑพวกอะไรก็ตามถ้าเขามีเนี่ยโอเคเขาให้อ่ะ
อืม
ถ้าเขาอยากให้
ถ้าเขาอยากให้
ใช่ มีประโยชน์สำหรับเขาไหม
แต่ว่าหน้าที่ของนาคก็คือเฝ้าสมบัติ ของจักรพรรดิผู้มีบุญอ๋อ
ผู้มีบุญ โดยเฉพาะจักรพรรดิ
อืม
โดยเฉพาะ เขาถึงมี นาคครุฑยักษ์ตามวัดนะ ไปดูแลคนปฏิบัติธรรมดูแลกรรมมนุษย์อะไรประมาณเนี้ยเขามีหน้าที่อยู่แล้วแหละ
อืม อันนี้อันนี้ความเข้าใจหนูนะคะหลวงตาเพราะฉะนั้นถ้ามนุษย์ที่รวย แล้วมีบุญด้วยแล้วเขามีนาคเราไปขอนาเราไปขอนาคตรงนั้นแล้วบอกให้ขอมนุษย์คนนั้น ได้ไหมคะ
ได้อยู่นะเขาดลใจให้ได้อยู่นะ
อ๋อดลใจให้กับคนรวยคนนั้นที่มี
เพราะว่าเขาผูกพันกัน
ที่มีบุญด้วย อืม
เขาดลใจได้เพราะเป็นเป็นเชื้อสายของเขา ประมาณนั้นแหละ
ค่ะ อย่างนี้อย่างนี้เราสวดมนต์เราก็แผ่บุญไปให้พี่ครุฑพี่นาคตามกองฉลากได้ใช่ไหมคะ
<laughs> ได้
เพราะว่า
หลวงตาว่าขอหลวงปู่นี่ง่ายที่สุดแล้ว
ขอหลวงปู่เลยนะคะหลวงปู่นะ
ถ้า ถ้าเป็นประโยชน์นะถ้า ท่านท่านบอกถ้าเองเป็นประโยชน์นะ
อันนี้หนูถามให้กับพรรคพวกอะค่ะเพราะว่า น้องๆสงสัยอะค่ะ
หลวงพ่อท่านบอกหลวงตาหลายครั้งนะข้ามีมีมีบารมีเต็มแผ่นดิน ใครก็ได้ที่มีความศรัทธามีความเชื่อข้าเนี่ย นะ อาราธนาบารมีข้ามาสร้างบารมี เพื่อเป็นประโยชน์กับมนุษย์สัตว์วิญญาณที่ยังเวียนว่ายตายเกิดได้เลยท่านบอก เอาจริงไหมล่ะท่านว่า ไม่ใช่ขอแล้วไม่ได้กูก็ไม่ทำคือมันต้องมีผลงานนะ อย่างนี้มีเริ่มมีผลงานแล้วเนี่ย
โอ้สาธุค่ะ
เริ่มขอได้แล้วเนี่ย
หนูหนูได้ หนูได้แล้วก็ได้
เรียกว่ามีผลงาน
หนูได้แล้วได้อีกหนูจนหนูเขินหลวงปู่หมดแล้วค่ะหลวงปู่เปาหลวงปู่
พูดพูดถึง
อืม อยาก
ท่านเป็นโพธิสัตว์นะพูดถึง มันเป็นการบุญต่อบุญ บารมีต่อบารมี
อืม ขอโทษนะคะหลวงตาโยโทโซถ้าหลวงตาขอแล้วหลวงตาไม่ได้หลวงตาทำยังไงคะ
แสดงว่าท่านไม่ให้ทำ
อ๋อชัดเจน
ใช่ไหม
อืม
คือมันไม่มีประโยชน์คือท่านรู้แต่เราไม่รู้
อืม
ถ้าขอไม่ได้แสดงว่าขอไปเรื่อยๆจนได้อะ
จะมีสองอย่างคืออ๋อหลวงปู่ไม่ให้เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์
มันก็ขอท่านไปเรื่อยๆอ่ะ
เออ ขอไปอีกมันมีประโยชน์นะหลวงปู่มันมีประโยชน์จริงๆนะ
ใช่ <laughs> เรา
อย่างเงี้ย
เราไม่ได้ไม่ได้ขออย่างเดียวเนี่ยก็ขอหลายอย่างนะ ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ไม่มีใครขออย่างเดียวหรอก
เต็มที่นะคะหลวงปู่
อ้าวถูกแล้ว ขอหลวงปู่นะ บริวารหลวงพ่อเยอะแยะไม่ใช่เหรอ <laughs> ขอจากบริวารท่านก็ได้
แต่ก็น้อมหลวงปู่มาก่อนใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นแหละ
อ๋อ คือทุกสิ่งทุกอย่างก็ที่หลวงปู่หมดนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว
คือมนุษย์ในยุคนี้มันไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้หรอกครับ เขาจะปฏิเสธพวกนี้แหละเพราะว่ามันวัตถุมันเจริญ เขาจะสอนเฉพาะ เฉพาะรูป รูปที่เห็น ธรรมะโดยโดยรูป เขาไม่ได้สอน นามเขาไม่ได้สอนเพราะเขาไม่รู้ เขาไม่รู้เลยซ้ำไว้ไอ้วิญญาณเวียนว่ายตายเกิดมันไปยังไงมายังไง เขาเห็นแต่สภาพสังคมทุกวันเนี่ยคนทุกข์เกิดจากอะไรจากทำเองใช่ไหมล่ะ
นะใช่ค่ะ
มันก็ถูกไง
เขาไม่ได้มองว่าทุกข์อดีต
ถูก
อืม
เขามองไม่ออกเพราะว่าเขาไม่ได้ ศึกษาโดย โดย เขาเรียกว่าเรื่องจิตวิญญาณ ไม่ได้ศึกษาเรื่องจิตวิญญาณเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด มนุษย์มาจากไหนอะไรประมาณเนี้ยเขาเอาสภาพสังคมปัจจุบันเนี่ย
มาว่าทำเองคิดไม่ออกเนี่ยไม่ฉลาดแล้วก็เลยทำเจ๊งเขาทำเองไม่ได้คิดว่าเนี่ยมันเป็นกรรมมันใช้แล้วมันใช้หมดแล้วมันจะทำขนาดไหนมันก็ไม่มีหรอกเพราะมันใช้ไปหมดแล้วประมาณอย่างนี้ไหมคะ
ถูก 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 ใช่ คือรูปที่เขาเห็นเนี่ยคือตามความเป็นจริง แต่นามธรรมที่เขาไม่เห็นเนี่ยมันเป็นเรื่องของวิญญาณ มันเป็นเรื่องของความรู้สึกของมนุษย์สัตว์วิญญาณ รูปกับนามเข้าใจไหม เขาเน้นเรื่องรูปอย่างเดียวเขาไม่เข้าใจเรื่องนามธรรมคือความรู้สึก เพราะนั้นเขาจะสัมผัสไม่ได้ว่าเขาเห็นรูปเนี่ยเขาจะไม่เห็นนามเลย
อื
สัมผัสโดยนามไม่ได้
ม
เขาสัมผัสนามได้ก็ต่อเมื่อเป็นวัตถุ ของโลกแค่นั้นแหละ
อืม
ใช่ไหมเขามาดู พุทธรูปเนี่ย เขาเห็นพุทธรูปก็จริงเขาปฏิเสธเลยไม่มีประโยชน์ ใช่ไหมเขาไม่รู้ว่ารูปเนี่ยรูปพุทธะเนี่ยมันมีมานามธรรมอยู่ในนั้น คนที่เขาอธิษฐาน มีนามธรรมมีธรรมะอยู่ในรูปเนี่ยอย่างหลวงปู่เนี่ย ท่านสร้างรูปลักษณ์ท่านรูปลักษณ์จักรพรรดิเนี่ยท่านแจกให้คนไปกำสมาธิ กำสวดมนต์เวลาเวลาสวดมนต์ให้นึกถึงพระท่านบอกพระเนี่ยคือสื่อบารมีท่าน เพื่อเองจะต้องเอามาเรียนรู้ทางโลกและธรรม มันอยู่ในนี้เสร็จ เพราะบารมีท่านยังไม่ได้รวมเพราะท่านมันมันก็ต้องมีโลกธรรม เรื่องธุรกิจเรื่องงานเรื่องการเจ็บป่วยเรื่องชีวิตเนี่ยมันก็อยู่ที่พระเนี่ย แล้วนามธรรม รูปธรรม บารมีท่าน พอเรานึกถึงท่านบ่อยๆเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่า เราเคยปรารถนาอะไรประมาณนี้แหละ เราก็เรียนธรรมะจากท่านในในพระนี้ได้ มันก็จะเกิดความรู้สึก เวลาเรากำเนี่ยเรากำบ่อยๆมันเกิดความรู้สึก เนี่ย หนูจะสร้างวัดดีไหมหลวงปู่มันจะมีความรู้สึกว่าเองรอไปก่อนหรืออะไรประมาณเนี้ย
โอ้ยหลวงตาอยู่ในใจอยู่เลยนะบอกแบบนี้เลยตรงเป๊ะเลย <chuckles> ปู่บอกรอก่อนรอก่อนใจเย็นใจเย็น <chuckles>
ใช่ไหมล่ะ เออ ท่านก็บอกเองรอไปก่อน <laughs> เองเองรอไปก่อนเองยังไม่พร้อมอะไรประมาณเนี้ยมันจะมีความรู้สึก ถ้าเรามีปัญหากับลูกเนี่ยเราก็จะถาม <laughs> เราก็นึกถึงพระเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่า กรรมใครกรรมมันอะไรประมาณนั้นน่ะ เองไม่สามารถจะ สอนใครได้ไม่ทราบบังคับได้ในยุคนี้แต่เองบังคับตัวเองได้ประมาณเนี้ยอย่างเนี้ย ที่ท่านสอนหลวงตาไว้เนี่ยเพราะนั้น พระนี่ไม่ใช่ธรรมดาท่านบอก <laughs> เพราะนั้นโบราณเขาจะสร้างสมัยพระนี่มีประโยชน์อะไร โบราณเขาจะให้คนสวดมนต์ไหว้พระสมัยถ้าไม่มีประโยชน์ ใช่ไหมยุคปัจจุบันเนี่ยเขาไม่เข้าใจไง เขาไม่เข้าใจก็ช่วยอะไรไม่ได้ไง